สวัสดีครับ คุณหน้าคุณตามนะครับ ใช่ครับ นี่เราอยู่เกม Grisaia The Series นะฮะ เคยเป็นซีรีส์เกมเข้ามา สาม สี่ ห้า ภาคนะฮะ แล้วก็เป็น Invasion เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากับหลายตัวละครน่าดูนะฮะ หลังจากการกลายเป็นเกมมือถือนะครับ จะเป็นเกมมือถือรอบหนึ่งแล้วก็รู้สึกยอดผู้เล่นน่าจะตกลงนะฮะ ก็เลยมีเกมใหม่ของคราวนี้ใช้ผู้จัดทำคือ DMM Game DMM Game เรทสิบแปดบวกแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยินดีด้วย คราวนี้ไม่ใช่มือถือกาชาแบบกาชาธรรมดา แต่มีฉาก สิบแปด บวกด้วย ซึ่งฉาก สิบแปด บวกรอบนี้มีการขยับภาพด้วยนะ เพราะงั้นน่าจะจุใจของคนหลายคน เดี๋ยวจะเปิดเสียงแล้วนะ ทีนี้ตัวเกมมีชื่อว่า grisaia no barcarolle นะครับ รอบนี้เป็นเกมบน PC and Android แค่คุณมีสมาชิกเข้าสู่ระบบ DMM Game ขอย้ำแค่คุณมีบัญชี DMM Game ก่อน โอเค แค่คุณมีบัญชี DMM Game โหลดปุ๊บได้เลย เหมือนผม ผมเล่นบน PC นะ สามารถเล่นบน Android ก็ได้ ถ้าคุณโหลด DMM Game เข้าไปบน Android นะ โอเคนะ ผมไม่ต้องมาถามวิธีโหลดกันแล้ว โอเค รู้วิธีโหลดกันแล้วนะ แค่โหลด DMM Game กับเข้าสู่ระบบแค่นั้น ทีนี้ตัวเกมเป็นเกมแนว RPG ปกติเลย มีระบบกาชา ระบบอัพเวล แล้วก็ระบบต่อสู้ แล้วก็มี ซี อี แล้วก็มีฉากสิบแปดบวกเสริมเนาะ มันเป็นคอนเซ็ปต์หลักของเกมของค่าย DMM Game ทีนี้ฉากสิบแปดบวกทำยังไง อัพเวลครับ แค่นั้นจริงๆครับ เกม DMM Game ไม่มีนอกจากคำว่าอัพเวลครับ กับอัพความสัมพันธ์ครับ มันมีแค่นั้นจริงๆครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมขอใช้ภาพปกตินะ เพราะตอนแรกผมลองใช้โมเดลแล้วมัน lag โอเค ทีนี้ตัวระบบเกมนะฮะ ตรงนี้นะฮะ วิธีการทำฉากอย่างว่า ของตัวละครในเกมนี้นะ passive หลักของ DMM Game เนี่ย ง่ายๆ อัพเวล แค่นั้นจริงๆ ก็คือนี่ ตอนแรกมันจะเป็นในเรื่องปกติก่อน เป็นในเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครเรากับตัวละครในเกมนี้ ทีนี้ อ่า ผมชอบระบบเกมนี้อย่างหนึ่งนะ มันควรจะมีปุ่ม skip ทุกเกมจริงอ่ะ ไอ้ปุ่ม skip เนี่ย แล้วก็ปุ่ม auto auto ในเรื่องก็ควรจะมีทุกปุ่ม แล้วก็โคตร skip ความเร็วของในเรื่องนี้ก็ควรจะมี แต่เกมบางเกมนั้นไม่มี ก็นะ โอเค ทีนี้ตอนแรกมันเป็นเรื่องปกติ ต่อมาเป็นฉาก สิบแปด บวก ฉาก สิบแปด บวกในเกมนี้จะเป็นภาพขยับเนาะ อ่า พอ DMM Game ทำ เพราะงั้นคุณภาพแน่นอน แล้วก็มีเสียงแน่นอน ตรงฉากนี้ผมจะเอาภาพมาบังแล้วกัน ให้เห็นหน้านางเอกพอนะ แค่นั้นคงพอใจ พอกัน โอเค ซื้อคลิปได้นะจ๊ะ แค่ passive หลัก ทีนี้ อ่าผมว่าค่อนข้างมั่นใจอยู่นะว่าทุกตัวละครจะมีฉากอย่างว่าหมดเลย เพราะดูจากการให้ปลดล็อกเนาะ แค่ passive หลักเข้าใจกันได้นะ อ่า ต่อมาแล้วครับ ระบบกาชา ระบบกาชาเกมนี้เขาจะแจกมาตอนเริ่มต้นคือ สี่สิบ โลนะ แล้วก็ค่อยไปเก็บจากเนื้อเรื่องเอา เดี๋ยวก็คงได้ถึงการันตีอ่ะ การันตีคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล พอครบ ห้าร้อยห้าสิบ โล เราสามารถเลือกห้าดาวหนึ่งตัวมาได้เลย อ่า ทีนี้ตัวละครก็ตามซีรีส์ฮะ เป็นตัวละครจากซีรีส์ทั้งหมดเลย ก็มีประมาณสามภาคเนาะ อ่า จากสามภาคนั้นหมดเลย ก็คือมี ตัวละครจากซีรีส์ ซึ่งจะมีเพื่อนโรงเพื่อนในโรงเรียนเรา แล้วก็มีอาจารย์ แล้วก็มีอ่าคนที่เป็นหัวหน้าเราอะแล้วก็มีเลขาเนาะ อ่า แล้วก็มีพี่สาวเรา ตอนนี้อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ฝึกที่เป็นคนหัวฟ้าๆอาจารย์เรายังไม่ออกเนาะ แล้วก็ตัวละครจากเกมภาคอื่น อย่างเช่นเกมมือถือหรือภาคน้องใหม่ก็คือยังไม่มานะในเกมภาคนี้ ก็ต้องรอดูก่อนว่าในอนาคตจะมีมาไหม ทีนี้ระบบนะครับ จะมีระบบอัพเวลอัพเวลตัวละครก็ไม่มีอะไรมาก ก็คืออัพเวลปกติ ก็คือหนึ่งอัพเวลจากตรงนี้ นี่เอาหลอดพวกนี้อัพกดหนึ่งครั้งแล้วก็อัพเลย หรือกดค้างก็ได้ อัพเวลเพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่องอะไรประมาณนั้น แล้วก็เอฟเฟกต์ปลดล็อกเนาะ อันนี้ใช้กุญแจในการปลดเนาะ กุญแจนี้เขาบอกมีจำกัดอยู่ เพราะงั้นก็ฟาร์มฟาร์มไปแล้วก็ปลดล็อกเอา ปลดล็อกตัวละครที่เราชอบก่อนหรือตัวละครที่เอามาแบ่งในทีมนะ จะได้เล่นง่ายๆกัน ทีนี้ต่อมาคือระบบ ซี อี ระบบ ซี อี จะมีก็ระบบอัพเฉยๆอ่ะ อืม เอามาอัพเฉยๆ มีแค่นั้นจริงๆ ต้องถึงตรงนี้ผมยังไม่ถึงอ่ะ ผมเพิ่งเวลให้ ต่อมารูปแบบ gameplay เนาะ รูปแบบ gameplay ไม่ได้ยุ่งยากเลยเลย เพราะ passive หลักเกมมันเป็นอย่างนั้นนะนะ การจัดทีมนะ อ่า ตัวละครตัวหนึ่งอ่ะ จะสามารถอยู่ในปาร์ตี้ได้แค่หนึ่งตัว ก็คือตัวละครซ้ำไม่ได้นะ ก็คือตัวละครหน้าเหมือนกันไม่ได้ อ่า ทีนี้มันจะมีระบบคลาส อ่า เห็นไหมคลาสดาบ อย่างนี้ก็สวิน แทงค์ เรช ซัพพอร์ต อ่า ฮีโร่ จัมเรด ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะมีระบบธาตุ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุแสง แล้วก็ธาตุความมืด ซึ่งเป็นพื้นฐานเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นสายฟ้ามั้งไม่มั่นใจว่าเป็นธาตุความมืดหรือสายฟ้านะ ดูจากภาพได้เป็นสายฟ้ามากกว่า ทีนี้ gameplay มันไม่ได้ยุ่งยากเลยเลย ก็ auto ไปเลยนะครับ auto กับ skip ไปเลยเพื่อเร่งความเร็วจะได้จบเร็วๆ ทีนี้ถ้าอยากเล่นเองก็เอาออก เอาตรงนี้ออกแค่นั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรก็คือพออีกฝ่ายเข้ามาใกล้ๆ ตัวละครเราจะโจมตี ส่วนถ้าไม่ตายเราจะสะกดเองนะ ถ้าเป็นตามปกติ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นสามอัน พอตรงนี้เต็มเราสามารถเลือกระหว่างจะ support ก็คือตัวเราที่เป็น master จะ support ด้วยการ heal หรือโจมตี ตัวผู้เล่นสามารถเลือกได้เอง สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ reload เนาะ
ほら、みんな掛け声は。
โอเค DM Game ก็จะมีประมาณนี้ ส่วน Story Story ของเกมนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือตัวละครเรายูจิ เกิดการเป็นอัมพาตโคม่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จนทำให้เราต้องเข้าไปสู่เกม วี อาร์ เอ็ม เอ็ม โอ เพื่อเข้ามาสู่ในโลกนี้แล้วก็ทำการเอ่อเอาความสัมพันธ์กับตัวละครสาวๆเพื่อต่อสู้ แล้วก็ผ่านภารกิจไปด้วยกัน จะเห็นได้ชัดว่าตัวละครเนี่ยจะเป็นจะเปลี่ยนแปลงชุดเห็นปะชุดแต่ละคนจะไม่เหมือนเดิมจากภาคหลัก จะมีการปรับชุดให้ detail ดูดีขึ้น แล้วก็เรื่องเอฟงเอฟเฟกต์ skill ดูดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้อีกเกมหนึ่งอย่าไปพูดถึงมันแล้วกัน <laughs> โอเค ของนี้ก็แค่นี้นะ ผมมีระบบ donate แล้วนะ สามารถ donate ให้กำลังใจผมได้เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นมาใต้ description ถ้ามีอะไรติดต่อมาทางเพจผม น่าจะง่ายกว่า โอเคครับ วันนี้ขอบคุณแค่นี้แหละ